สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมวีรพงษ์พุ่มการนะครับเหมือนเดิมนะครับ Auto Sawasdee วันนี้นะครับเราจะพาไปเที่ยวกันโดยใช้รถ MAZDA CX-8 คันนี้นะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอย่างไรกันบ้างนะครับแต่ว่าถ้าติดตามดูคลิปนี้ตั้งแต่ต้นยันจบนะครับและถ้าส่งข้อความมาไม่เกินวันที่สิบพฤษภาคมนี้นะครับก็จะได้รับรางวัลโดยการจับฉลากนะครับนี่ครับก็จะเป็นผ้านะครับผ้าขนหนูผืนใหญ่แล้วก็สกรีนคำว่า Auto Sawasdee ด้วยนะครับนี่นะครับ ปึ๊บ นะครับ ผืนใหญ่มากนะครับ ก็เรียกว่าจะแจกกันฟรีๆไปเลยนะครับจะจับฉลากสำหรับท่านที่ส่งข้อความมานะครับว่าเจ้า MAZDA CX-8 คันนี้นะครับมีเครื่องยนต์กี่เครื่องยนต์นะครับแล้วขนาดเครื่องยนต์กี่ซีซีหรือกี่ลิตรเนี่ยนะครับก็ตอบสองข้อนะครับก็คือ มีกี่เครื่องยนต์นะครับแล้วก็มีขนาดกี่ซีซีหรือกี่ลิตรนะครับนะครับก็ตอบเพียงเท่านี้มานะครับก็ส่งข้อความมาตาม ที่อยู่ที่ผมให้ไว้ด้านล่างนะครับก็ส่งข้อความมานะครับ แล้วผมก็จะจับรางวัลนะครับทั้งหมด มีถึงสิบรางวัลนะครับถึงแค่วันที่สิบพฤษภาคมนี้เท่านั้นนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันว่าผมจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับเป็นสถานที่สำคัญแล้วก็ใช้รถ MAZDA CX-8 คันนี้นะครับ ไปกันเลยครับ ทุกคนตอนนี้เราเดินทางมากับ MAZDA CX-8 นะครับเพื่อที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวสถานที่สำคัญแห่งหนึ่งเรากำลังจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยสะพานขึง เป็นสะพานพระรามแปดซึ่ง เป็นสะพานที่มีเสาเพียงเสาเดียวลงในแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้ไม่กีดขวางการจราจร ทางน้ำครับ เป็นสะพานที่สวยงามเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเดินทางไปไหนกัน หลักๆของเส้นทางเราก็จะเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาตามถนนบรมราชชนนีแล้วก็มาจนถึงพุทธมณฑลสายสามนะครับแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนอุทยานหรือเดิมที่ใช้ชื่อว่าถนนอักษะแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆ นะครับจนกระทั่งมาจนถึงถนนพุทธสาครก็เป็นถนนเชื่อมระหว่าง ถนนบรมราชชนนีนะครับแล้วก็เชื่อมต่อมาผ่านถนนเพชรเกษมนะครับก็ข้ามมาจนกระทั่งถึงวงแหวนที่เราจะ วนออกไปทางอ้อมน้อยจังหวัดสมุทรสาครได้นั่นเองนะครับ เราก็มาถึงสถานที่แห่งนี้กันแล้วนะครับจุดหมายปลายทางของเรานั่นก็คือ วัดนางสาวนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดแรกกันเลยดีกว่านะครับ วัดนางสาวเป็นวัดที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนนะครับแล้วก็เป็นเขตอภัยทานเลยทำให้ผู้คนทั้งหลายแหล่ที่มาที่วัดแห่งนี้ก็มักจะมาให้อาหาร ปลาที่อยู่หน้าวัดนะครับซึ่งมีหลากหลายพันธุ์ โดยที่บริเวณแห่งนี้ก็จะงดการ ล่าสัตว์น้ำนะครับเป็นเขตอภัยทานนี่คือคือแม่น้ำท่าจีนในช่วงนี้ก็จะมีการเปิดเขื่อนแล้วก็มี ผักตบชวานะครับ ร่องรอยมาตามกระแสน้ำ เป็นแม่น้ำที่ยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่ค่อนข้างสูงมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ จะ เป็นตลิ่งดินอยู่ยังไม่มีการสร้างเขื่อนหรือว่าตลิ่งที่เป็นคอนกรีตนะครับ ที่วัดนางสาวแห่งนี้นะครับก็ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้ครับเป็นโบสถ์มหาอุดนะครับซึ่งแน่นอนว่าในสมัยก่อนอาจจะมีมากมายโบสถ์มหาอุดนั่นก็คือสร้างทางเข้าทางออกเพียงทางเดียวมีแค่ประตูเดียวไม่มีหน้าต่างนะครับแล้วไม่มีประตูออกทางด้านท้ายวัดนางสาวแห่งนี้เป็นหนึ่งในแค่ไม่กี่วัดที่มีโบสถ์มหาอุดซึ่งยังคงดำรงอยู่ซึ่งผมเห็นเนี่ยจะมีอยู่แค่ที่ อยุธยาแล้วก็ที่ปทุมธานีแล้วก็สถานที่อย่างนี้ครับที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับที่เป็นโบสถ์มหาอุดซึ่งใช้ทำพิธีกรรมทางศาสนาในยุคสมัยก่อนเช่นการปลุก เสกพระนะครับ เครื่องรางของขลังต่างๆนานานะครับ วัดนางสาวแห่งนี้นะครับ เป็นวัดที่สร้างคู่กันกับวัดพี่สาว แล้วก็วัดน้องสาว คือวัดนี้เป็นวัดน้องสาว แล้วก็วัดพี่สาวเนี่ย ได้ถูกทิ้งร้าง แล้วก็เสื่อมโทรมหายไปเหลือแต่วัดน้องสาวก็จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดนางสาวใน เวลาต่อมานะครับ ที่วัดนางสาวแห่งนี้ต้องบอกว่าเป็นสถานที่ทางพุทธศาสนา แล้วก็เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุที่รวบรวมเรื่องราวต่างๆนานาในอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นความทรงจำเป็นเรื่องราวที่ดีๆนะครับ ควรอนุรักษ์เก็บไว้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่เป็นชาวพุทธนะครับ ก็ไม่ควรจะลืมมากราบไหว้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโบสถ์มหาอุด ซึ่งต้องถือว่าเป็นโบสถ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายยุคหลายสมัย ต้องถือว่าถ้ามาวัดนางสาวแล้วไม่ได้มาโบสถ์มหาอุดมาไม่ถึงนะครับ เป็น จุดสำคัญอย่างยิ่ง แล้วก็มีเพียงแค่ไม่กี่แห่งในประเทศไทย เรียกว่าไม่กี่แห่งในโลกก็ได้นะครับ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณ MAZDA ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ซึ่งมีทั้งแบบ เจ็ด ที่นั่งแล้วก็ หก ที่นั่งนะครับ มีเครื่องยนต์ให้เลือกทั้งแบบเบนซิน สองจุดห้า ลิตร แล้วก็ดีเซล สองจุดสอง ลิตรนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ โอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนแห่งไหนกับรถอะไรนะครับ สถานที่สำคัญแค่ไหนติดตามเรานะครับ ที่ Auto Sawasdee ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm overheated.